สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านถ้ำผาตอง สังกัดสพปเชียงรายเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านถ้ำผาตองประกอบด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกสิบเก้า คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเอ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ท่ามกลางสถานการณ์ที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเรียนการสอนมีการปรับตามยุคสมัย โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ครับ Best Practice Active Learning การพัฒนาทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนบ้านถ้ำผาตอง สพปเชียงรายเขตหนึ่ง ด้วยกระบวนการ เอ ไอ to Go Model ประกอบด้วยปัจจัยนำเข้า Input การวิเคราะห์สภาพปัญหาร่วมกันทั้งระบบ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Active Learning และทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กระบวนการดำเนินการ Process กระบวนการร่วมมือกันขับเคลื่อนทั้งระบบในรูปแบบของวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ การสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ การบริหารแบบมีส่วนร่วม การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เพื่อขับเคลื่อนสู่โรงเรียนแห่งความสุข โดยมีปัจจัยแห่งความสำเร็จคือ เอ ไอ A หมายถึง Active Learning ประกอบด้วย Thinking Based Learning การเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด Learning by Doing การเรียนรู้จากการลงมือทำ Cooperative Learning เรียนรู้จากกระบวนการมีส่วนร่วม Inquiry Based Learning เรียนรู้จากกระบวนการสำรวจและค้นหา I Innovation การส่งเสริมการใช้นวัตกรรมในสถานศึกษา ให้คณะครูมีการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้ การส่งเสริมและเข้าถึงเทคโนโลยี เช่น การใช้ระบบคลังสื่อ โอ บี อี ซี Content Center การใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา การส่งเสริมการเรียนการสอน coding ในสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ Goal คือการพัฒนาทักษะของผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี
ด้านการพัฒนาการเรียนการสอน ด้านการอ่านและการเขียน การคิดเลข ก็จะมีการ พี แอล ซี วิเคราะห์พฤติกรรมความสามารถ ต่างๆของผู้เรียนร่วมกัน จากนั้นก็จะสอนเสริมในชั่วโมงบูรณาการ โดยการผ่านการเรียนรู้จากสื่อในรูปแบบต่างๆค่ะ ด้านการคิดเลขจะฝึกให้ผู้เรียนได้คิดและแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง ด้านการอ่านและการเขียนจะเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนจนสามารถอ่านและเขียนได้คล่อง สำหรับการเรียนการสอนในระดับชั้นเรียน เน้นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้สนุกสนาน นักเรียนได้ลงมือกระทำ ฝึกการนำเสนอเชื่อมโยงความรู้ โดยมีผู้อำนวยการคอยนิเทศติดตามและให้คำปรึกษาแนะนำอยู่เสมอค่ะ
โรงเรียนได้ฝึกให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและการแก้ไขปัญหา เช่น การใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการทดลองวิทยาศาสตร์ และการแก้ไขปัญหาในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ การคิดอย่างสร้างสรรค์และคิดเชิงนวัตกรรม การฝึกให้ผู้เรียนได้ออกแบบอย่างอิสระในการนำเสนองาน และประดิษฐ์ชิ้นงาน ความเข้าใจในความแตกต่างทางวัฒนธรรม การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันคริสต์มาส การเรียนรู้ศาสนาต่างๆ ความร่วมมือการทำงานเป็นทีมและภาวะความเป็นผู้นำ กิจกรรมสภานักเรียนเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เน้นภาวะความเป็นผู้นำและการทำงานเป็นทีม ส่งผลให้โรงเรียนสะอาด ปลอดภัย กิจกรรมโครงงานปุ๋ยหมักจากมูลค้างคาว เป็นหนึ่งโครงงานที่ผู้เรียนได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และการทำงานเป็นทีม จัดทำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชนของตนเอง
ทักษะด้านการสื่อสาร โรงเรียนมีการเปิดสอนภาษาจีน เน้นการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนเบื้องต้น กิจกรรมแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่โรงเรียนได้ร่วมกับชุมชน จัดทำคลิปโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน ผ่านการฝึกใช้เทคโนโลยี และเผยแพร่ในช่องทางต่างๆค่ะ ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และรู้เท่าทันเทคโนโลยี กิจกรรมการเรียนการสอน coding ฝึกกระบวนการการคิดของผู้เรียนในรูปแบบต่างๆ และสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการ ทักษะอาชีพและการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้จากศิลปินในชุมชน เป็นการเรียนรู้จากศิลปินมืออาชีพ และสามารถนำมาสร้างเป็นอาชีพในอนาคตได้ ความมีเมตตากรุณา มีคุณธรรม และมีระเบียบวินัย นักเรียนได้ฝึกคุณธรรมจริยธรรม ในกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด
ไม่ชอบเรียนกับทีวี ชอบการทดลองต่าง ๆ ชอบการเล่นเกมกับครู มันสนุกดีค่ะ
สนุกดีครับ เวลาที่ได้ทำกิจกรรมที่ได้ลงมือทำ ได้ซ้อมกีฬาตามที่คุณครูแนะนำ ได้แข่งกีฬากับโรงเรียนอื่นอื่น
ชอบออกไปเที่ยวสถานที่ต่าง ๆ ค่ะ ไปเก็บขี้ค้างคาวมาทำปุ๋ยค่ะ
ก็สนุกดีค่ะ ได้ทำงานกันเป็นทีม ได้ออกไปเที่ยวในชุมชน และนำคลิปมาเผยแพร่ใน TikTok Facebook และ ไอ จี ค่ะ
ผลจากการส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ในสถานศึกษา ทำให้ผู้เรียนได้ฝึกสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง สนุกสนานกับการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย ครูผู้สอนมีการพัฒนาตนเองและคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เพื่อส่งเสริมทักษะของผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข